สวัสดีครับ คุณผู้ชมช่อง TheClip Car Review ทุกท่านครับ ผม Pan Paitoonpong วันนี้พระเอกของเราก็คือ Mazda CX-5 โฉม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งหน้าตาเนี่ยมันก็เหมือนกับเจเนอเรชันที่ สอง ที่มันเริ่มขายในไทยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ในวันที่คลิปนี้ปล่อยออกมานะครับ ก็น่าจะครบวาระ เจ็ด ปีของ body นี้พอดีนะ คือแก่แล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่หน้าตาวันแรกออกมานั้น เขาดูมีความทันสมัยอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เลยถือว่า เทียบกับรถทั่วไปบนท้องถนนยังดูไม่แย่ขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าจะให้อยู่เฉยๆ โดยที่ไม่ทำอะไรเลย อาศัยรูปทรงอย่างเดียวก็คงไม่ได้ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ Mazda ก็เลยมีการอัปเดตใหม่นะครับ ให้กับ Mazda CX-5 จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ก็จะอธิบายให้ฟัง สนับสนุนโดย พี ที Max Card Plus คุ้มเต็ม Max ก่อนใคร สมัครเลยที่ พี ที ทุกสาขาครับ Mazda CX-5 โฉมปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เล่าคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือ รุ่นย่อยเนี่ยจากเดิมที่จะมีรุ่น สองจุดห้า ลิตรเบนซินเทอร์โบ ตอนนี้รุ่นนั้นจะถูกตัดออกไปแล้วนะครับ ไอ้รุ่นที่ราคาล้านแปดกว่าๆเนี่ยออกไปละ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่รุ่น สองจุดศูนย์ S นะครับ เป็นตัวเริ่มต้น แล้วก็รุ่น สองจุดศูนย์ SP ทั้งสองรุ่นนี้จะเป็นเบนซินนะครับ แล้วตัวดีเซลเนี่ยจะเหลือตัวเดียวเลยก็คือ สองจุดสอง XDL ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมสำหรับเรื่องราคาเนี่ย Mazda จะประกาศในงาน Motor Expo ช่วงปลายปีนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยราคาของทุกรุ่นย่อยจะถูกลงนะครับ Mazda เขาก็ใจดีใบ้มาให้หน่อยๆนะครับว่ารุ่น สองจุดศูนย์ S นั้นราคาเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ถึง หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาท รุ่น สองจุดศูนย์ SP ราคาจะอยู่แถว หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท และรุ่น สองจุดสอง XDL Diesel ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท พูดง่ายๆว่าถูกลงแหละ แต่จะถูกลง เก้าหมื่นเก้าพัน หรือจะถูกลง สองแสนห้าหมื่น Mazda บอกว่ามีโอกาสที่จะถูกลงประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์รอบนี้ผมจะไม่เปิดกระโปรงให้ดูนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ รายละเอียดของขุมพลังเนี่ยจะเหมือนเดิมเลย รุ่น สองจุดศูนย์ ลิตร ก็เป็นเครื่องเบนซินนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร เหมือนเดิม ส่วนรุ่นดีเซลก็จะเป็น สองจุดสอง ลิตร เทอร์โบดีเซล หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งรุ่นดีเซลเนี่ยก็จะมีการจูนให้ได้มาตรฐาน Euro ไฟว์ ใหม่นะครับ ซึ่งจะส่งผลในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนิดหน่อย ในเรื่องเครื่องยนต์ก็มีเท่านี้ ส่วนเรื่องช่วงล่างเนี่ยนะครับ ทาง Mazda บอกว่าในโฉม สองพันยี่สิบสี่ CX-5 เนี่ยจะมีการปรับจูนช่วงล่างใหม่ โดยที่มีการเปลี่ยนทั้งโช้คอัพและสปริงนะครับ เปลี่ยนไปเลย โดยจุดมุ่งหมายในการเปลี่ยนแปลงช่วงล่างนั้นก็คือเขาต้องการจะลดความสั่นสะเทือนที่เข้ามาในห้องโดยสาร ก็คือจะนุ่มขึ้นนั่นเอง แต่ไม่รู้ว่าจะย้วยเป็นสำลีหรือเปล่า อันนี้ก็คงต้องหาโอกาสลองขับในอนาคตนะครับผม ในเรื่องทางเทคนิคก็มีเท่านี้ แล้วผมบอกก่อนเลยว่าคันที่อยู่กับผมตอนนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น สองจุดสอง XDL นะครับ ตัวท็อปเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ และผมจะอธิบายให้คุณทราบว่าในโฉม สองพันยี่สิบสี่ นี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างครับ มาแล้วครับ ขออนุญาตพาทัวร์โดยการถือกล้องแล้วก็ลั่นเองอย่างนี้เลยกันนะครับ คันนี้นะครับ อย่างที่บอกเป็นรุ่น สองจุดสอง XDL ตัวท็อปรุ่นแพงสุดนะครับ มาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างนะครับผม ที่ส่วนหน้าของรถนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยคือเรียกได้ว่าแทบจะทั้งแผงเลยนะฮะ กันชนนะครับ กระจังหน้านะครับ เส้นโครเมียมตรงนี้นะครับ เนี่ยเส้น Signature Wing ตรงนี้ก็เปลี่ยน และที่สำคัญก็คือไฟหน้าก็เปลี่ยนนะครับผม โดยถ้าเป็นรุ่นดีเซลนะฮะลิ้นข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็รวมถึงโป่งข้างด้วยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถยาวไปจนถึงชายล่างนะครับ ไปถึงด้านท้ายเลย ซึ่งในการเป็น Color Key หรือการเป็นเล่นสีโทนเดียวทั้งคันแบบนี้ครับ จะมีเฉพาะรุ่นดีเซล XDL เท่านั้นที่เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นตัวเบนซินนะครับ ลิ้นล่างตรงนี้นะครับ ขอบบังโคลนตรงนี้ รวมถึงชายล่างตรงนี้ รวมถึงกันชนด้านท้ายด้วยเนี่ย จะยังเป็นสีดำอยู่นะครับผมมาดูที่ด้านหน้าต่อนี้นะครับ คุณก็จะสังเกตได้ว่าไฟตัดหมอกหายไปแล้วนะครับ รุ่นนี้ คือ Mazda เนี่ยเขาเอาออก เท่าที่ผมสอบถามมาก็คือเขามองว่าไฟหน้าตัวใหม่เนี่ย มันสามารถทำหน้าที่แทนไฟตัดหมอกได้แล้วนะครับ ดังนั้นที่ก้านข้างในรถเนี่ยที่ก้านปรับไฟเนี่ยก็จะไม่มีไฟตัดหมอกให้เลือกละ อันนี้เวลาใช้งานจริงจะเป็นอย่างไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าไฟตัดหมอกมันเอาออกไปแล้วนะด้านหน้าเท่าที่ส่องดูเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดนะครับผม ส่วนไฟหน้านั้นที่บอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง ก็ลองดู detail ของ Daytime Running Light แล้วก็การจัดวางไฟข้างในครับ หน้าตาของไฟเนี่ยตรงกรอบเนี่ยจะเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่า detail ข้างในเนี่ยจะแตกต่างไปจากโฉม สองพันยี่สิบ ของเดิมนะครับผม ล้ออลลอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นย่อยไหนก็จะได้ล้อลายใหม่หมด ต่างกันตรงที่ว่ารุ่น สองจุดศูนย์ S ตัวล่างสุดก็จะเป็นล้อ สิบเจ็ด อีกลายหนึ่ง รุ่น สองจุดศูนย์ เบนซินตัว เอส พี ก็เป็นล้อ สิบเก้า แต่เปลี่ยนลายเป็นอีกลายหนึ่งเหมือนกัน เป็นลายแบบปัดเงานะครับ ส่วนรุ่น XDL ตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นล้อ สิบเก้า นิ้วนะฮะ แล้วเป็นทำสีเป็นแบบไม่กึ่งเป็นสีเทานะ แต่ผมว่าเป็นสีคล้ายๆกับ Hyperchrome นะฮะ ลองดู detail ใกล้ๆ เออ มันก็สวยดีอีกแบบนะ ผมว่ามันไม่เชิงสีเงินครับ ไม่ใช่สีเงินแบบล้อตัวล่างสุดนะ เป็นสี hyper จะโครเมียมก็ไม่ใช่อะแต่ว่าเนี่ยก็ดูแล้วกันครับว่า มันสะท้อนเงาประมาณนี้นะฮะที่ประตูหน้าฝั่งคนนั่งนะครับมีปุ่มสำหรับล็อกรถนะครับเป็นระบบ smart key คือไม่ได้ขี้เหนียวใส่มาให้แค่ฝั่งคนขับ ฝั่งคนนั่งก็มีให้นะฮะมาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับ คุณก็จะเห็นได้ว่าไฟท้ายนั้นคือส่วนที่เปลี่ยนใหม่ที่ชัดเจนที่สุดเพราะว่า ลวดลายข้างในไฟท้ายเนี่ยแตกต่างจากโฉม สองพันยี่สิบ เดิมนะครับ และเช่นเคยครับกันชนชิ้นตรงนี้นะที่ผมกำลังชี้อยู่นี้ครับ ชิ้นนี้นะฮะ ชิ้นนี้นะฮะ ถ้าเป็นรุ่นเบนซิน สองจุดศูนย์ S สองจุดศูนย์ เอส พี จะเป็นสีดำเฉพาะรุ่นดีเซลเท่านั้นนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับด้านท้ายนะครับท่อไอเสียของรุ่นดีเซลเนี่ยจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางโตกว่ารุ่นเบนซินนะฮะ แต่ผมแยกไม่ออกเหมือนกันว่าโตต่างกันยังไงนะฮะ อันนี้คือรายละเอียดข้างในไฟท้ายนะฮะส่วนที่ไฟติดอยู่นี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับผม อ่ามันก็ดูทันสมัยขึ้นดูดุและสปอร์ตขึ้นนะตรงนี้สิ่งที่โฉม สองพันยี่สิบ ไม่มีและรุ่นนี้มีก็คือฝาท้ายแบบเตะเปิดด้วยไฟฟ้านะฮะ แต่ว่า เนื่องจากกุญแจมันอยู่ข้างในอ่ะ ผมก็บอกว่าแจ้งว่ามีแล้วกันมีฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดให้นะฮะแต่ว่าขี้เกียจวิ่งแมวกุญแจ อันนี้ก็คือพื้นที่ด้านท้ายของเขานะครับซึ่งมีความจุ ห้าร้อยห้า ลิตรครับถือว่าใหญ่แบบพึ่งพาได้ใส่ถุงกอล์ฟได้แน่นอนนะฮะ แผงบังสัมภาระก็มีให้นะครับผมข้างใต้ดูหน่อยดิอ่ะ ยางอะไหล่มีให้นะครับ แต่ว่ายังเป็นยางอะไหล่แบบ compact size นะฮะรู้สึกว่าจะเป็นขนาดหนึ่งแปดห้าเอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉิน ตรงนี้คุณจะเห็นโลโก้ Bose นะครับใช่ครับ ตอนนี้มีเครื่องเสียง Bose ให้นะฮะรู้สึกว่ารุ่น สองจุดศูนย์ เอส พี ก็มีนะตัวท็อปก็มีแต่ว่า สองจุดศูนย์ S นี่ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า อันนี้ก็คือโปรไฟล์ด้านข้างของตัวรถนะครับผม เรื่องของขนาดตัวรถเนี่ยผมต้องพูดนิดนึงคือหลายคนมองว่า CX-5 มันเป็นรถคลาสเดียวกับ ซี อาร์ วี นะฮะก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นรถขนาดกลางเว้ยแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าคำว่ารถขนาดกลางของปี สองพันสิบเจ็ดอ่ะกับในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะ ตอนนี้ ซี อาร์ วี ตัวใหญ่บิ๊กบึ้มไปแล้วแต่ด้วยขนาดตัวของ CX-5 เนี่ยในปัจจุบันนะครับ ความยาวตัวถัง สี่พันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความสูงรู้สึก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หรือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรเนี่ยแหละ แล้วก็ฐานล้อยาว สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ ขนาดมิติตัวถังของเขาตอนนี้พูดง่ายๆว่า CX-5 เนี่ย ขนาดตัวนะครับทั้งความยาวความกว้างและฐานล้อเนี่ยเล็กกว่า Neta X ซะอีกนะฮะและแน่นอนว่าเล็กกว่า ซี อาร์ วี นะครับผม แวบมาดูที่ภายในกันต่อนะครับ นี่นี่คือเบาะของตัวท็อปนะฮะ เดิมเนี่ยรุ่น XDL เนี่ยเบาะเขาจะได้เบาะหนังสีดำนะครับ แต่ว่าตอนนี้โฉม สองพันยี่สิบสี่ รุ่นดีเซล XDL เขาจะได้เบาะหนัง Nappa แล้ว แล้วก็เป็น Nappa สีออกน้ำตาลน้ำตาล ซึ่งถ้าคุณคุ้นก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าเบาะตัวนี้ก็คือเป็นออปชั่นในรุ่น สองจุดห้า Turbo เบนซินเดิม อ่า สองจุดห้า Turbo เบนซินเขาเลิกขายแล้ว ก็เอาเบาะมาใส่ตัวดีเซลซะเลยนะครับ แหมเล่นง่ายเลยนะ เท่าที่ดูเนี่ยลวดลายการตัดเย็บเบาะต่างๆ น่าจะเหมือนเดิมนะครับ เบาะฝั่งคนขับนะครับ มี memory สองตำแหน่ง โดยปุ่ม memory เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ข้างเบาะเลยนะครับผม แล้วก็มีปรับด้านหลังไฟฟ้าให้นะครับ ตัวเบาะไหนแยกกระดกน่องได้ไหมอ่ะได้เห็นว่าเห็นว่านี่ ตรงน่องเนี่ยสามารถกระดกได้แบบนี้นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นฝั่งคนนั่งนู้นนะ ฝั่งคนนั่งเนี่ยปรับสูงต่ำได้นะครับ แต่ว่าจะปรับกระดกน่องแยกแบบตัวคนขับไม่ได้นะฮะ อันนี้คือรายละเอียดตรงแผงประตูนะครับ นี่การตกแต่งโทนภายในเนี่ยเขาจะใช้ตรงนี้เป็นวัสดุซึ่ง เหมือนพลาสติกอะแต่ Mazda บอกว่าเรียกว่า Real Wood ใครรู้บ้างสรุปว่าชิ้นนี้เป็นไม้จริงไหมนะฮะ คือสัมผัสมันคล้ายไม้จริงอะแต่แต่ถ้าเกิดเป็นพลาสติกแล้วตั้งชื่อว่า Real Wood นี่ผมโกรธนะ แล้วก็งานส่วนนี้จะเป็นซาตินโครมนะครับ ตรงนี้เป็นวัสดุ ตรงนี้เป็นวัสดุนุ่มนะครับ ตรงนี้นุ่ม ตรงนี้ก็นุ่ม คือความรู้สึกพรีเมียมในการออกแบบและการเลือกใช้วัสดุนั้น ผมว่า ไม่น่าเป็นจุดอ่อนของ Mazda ครับ ผมว่าที่ผ่านมาเรื่องนี้เขาทำได้ดีอยู่แล้ว ลำโพงนี่ Bose นะครับ เครื่องเสียง Bose สิบ ลำโพงมีให้นะฮะ ส่วนเบาะหลัง อันนี้ต้องบอกว่าแต่ไหนแต่ไรมาเขา ไม่ได้มีจุดขายเรื่องเบาะหลังอยู่แล้วนะครับ เบาะหลังตัวนี้เนี่ยเขาเอนได้หนึ่ง step ก็คือประมาณหนึ่งนิ้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็พนักพิงศีรษะเนี่ยเขาออกจะดันๆอยู่หน่อยนึง พื้นที่ต่างๆก็มีให้ใช้พอสมควรนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าคุณมองหาเรื่องพื้นที่กับเรื่องความสบายของเบาะหลังเนี่ย ตอนนี้อ่ะ ซี อาร์ วี น่าจะนำนะฮะ อันนี้ครับผมลองเอนให้ดูคุณสังเกตเบาะตัวนี้ไหมฮะ คุณสังเกตเบาะตัวนี้นะ กับตัวนี้เห็นป่ะ เนี่ยมันจะเยื้องกันแค่นี้ครับ คือปรับตั้งกับปรับเอนสุดต่างกันประมาณนี้ครับ หลังคาเป็นซันรูฟนะครับ เฉพาะตอนหน้านะ ไม่ใช่ panoramic glass roof ยาวๆ ซันรูฟเนี่ยก็จะมีในรุ่น สองจุดศูนย์ SP กับรุ่นท็อปดีเซลนะครับผมรุ่น สองจุดศูนย์ S จะไม่มีนะครับ การพับเบาะเนี่ยสวิตช์พับเบาะง่ายมากมันอยู่ที่มุมเบาะเลยนะครับ แล้วก็พอพับแล้วปุ๊บ พื้นระหว่างตรงนี้กับช่วงนี้เนี่ย มันไม่กึ่งกับเรียบนักนะครับ แต่ว่าก็ ไม่ห่างกันมาก แล้วก็ไม่ใช่ว่าช่วงนี้ลาดขึ้นเยอะ มันยังพอใส่ของชิ้นเหลี่ยมๆใหญ่ ๆ ได้อยู่นะครับผม แอร์หลังมีให้ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าช่อง ยู เอส บี เนี่ยเขาจะย้ายมาอยู่ ข้างในที่เท้าแขนตรงนี้นะฮะ สมมติผมเอาที่เท้าแขนตรงนี้ลงปุ๊บ นี่คุณจะเจอว่าเป็นที่วางขวดกับที่วางมือถือ แล้วช่อง ยู เอส บี ครับเขามาซ่อนอยู่ในนี้ นี่ เห็นไหม เนี่ยแล้วก็วางมือถือซ่อนไว้ในนี้ได้ เออ ไอเดียดีเว้ย เข้ามาดูที่แผงแดชบอร์ดกันต่อนะครับสำหรับเรื่องอุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปเท่าที่ผมทราบนะ ถ้าเป็นเรื่องอุปกรณ์ความปลอดภัย ระบบ Radar Cruise Control นะครับ เอ็ม อาร์ ซี ซี จากเดิมจะไม่ทำงานจนถึงความเร็วแบบจุดหยุดนิ่งนะ ตอนนี้ทำแล้วนะครับ สามารถหยุดได้เหลือศูนย์เลย และที่สำคัญก็คือมันจะมีระบบขับตามรถคันหน้าที่ความเร็วต่ำนะครับ ตรงนี้คือจุดที่เขาเพิ่มมาให้ในแง่ของความปลอดภัยนะครับ อย่างดูจากตรงนี้เราก็จะเห็นนี่สวิตช์เนี่ย ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน อันนี้ยังมีอยู่นะครับ ระบบเบรกอัตโนมัติทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อาร์ ซี ที เอ มีครบนะครับ Blind Spot Monitoring มีให้ครับผม แล้วก็กล้องอ่ะอันนี้กล้องรอบคัน กดดูหน่อย นี่คือกล้องรอบคันของเขานะฮะ ซึ่งซึ่งผมจะบอกว่า รุ่น สองพันยี่สิบ เป็นยังไง ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ คือเรื่องความชัดเนี่ยก็แข่งขันได้ครับ แข่งขันได้กับ Nissan Kicks กับ Nissan Terra ครับ ก็คือเป็น กล้องจากยุค สาม จี พี ยุคมือถือ สาม จี พี นั่นแหละ เอาไว้แบบพอดูได้ว่ามีอะไรอยู่รอบรถหรือเปล่า แต่อย่าหวังความชัด อย่าหวังเรื่องความชัดนะฮะ อันนี้ผมรู้สึกว่าสู้ Honda ไม่ได้ด้วยซ้ำ จอกลางตรงนี้นะครับ มีขนาด แปด นิ้ว เป็นทัชสกรีนนะครับ แต่ฟังก์ชัน Touch เนี่ย จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อรถจอดนิ่งหรือวิ่งความเร็วไม่เกิน ยี่สิบสามสิบ ถ้าวิ่งเกินนั้นมันจะตัดเรื่องฟังก์ชัน Touch ออกนะครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยนะครับ สามารถเซตค่าต่างๆของตัวรถได้ Walk Away Auto Lock ซึ่ง Mazda ไม่ค่อยคุยว่ามี แต่จริงๆมันมีนะฮะ แล้วนอกจากนี้นะครับ การเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ตอนนี้ Apple CarPlay รองรับ Wireless แล้วแต่ Android Auto ยังต้องเสียบสายอยู่นะจ๊ะ เครื่องปรับอากาศเป็นออโต้นะครับ การตกแต่งคอนโซลนี่เป็น Real Wood อย่างที่เขาบอกกับ Satin Chrome นะ คืองานออกแบบกับเรื่องวัสดุผมว่าไม่น่าใช่จุดอ่อนนะ Mazda เนี่ยทำตรงนี้ ได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับคู่แข่งอยู่แล้วนะฮะ เรามีปุ่มอะไรเพิ่มมา อ๋อ เอ็ม ไอ Drive เอ็ม ไอ Drive เนี่ยมันจะมีเฉพาะในรุ่นดีเซล เขาบอกว่ามันเป็นคล้ายๆกับเป็นฟังก์ชัน Go Off Road นะครับสำหรับระบบขับสี่นะฮะ ซึ่งถ้าเป็นตัวเบนซินขับหน้าเนี่ยจะไม่มีจะเป็นสวิตช์ปรับโหมดสปอร์ตแทน แต่ใช้งานยังไงอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่เขาบอกแค่ว่าถ้าวิ่งบนถนนดำปกติอย่าไปเปิดใช้ อ่ะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบคล้ายๆ Electronic Limited Slip นั่นแหละ Switch Control ช่วงกลางนะครับ Command Control ประมาณนี้ Auto Brake Hold อยู่ตรงนี้ครับผม เนี่ยเรื่องของงานวัสดุนะครับ กับงานหนังนะ ผมว่า มันทำมาดูดี คือเรื่องความรู้สึกพรีเมียมในแง่ของดีไซน์กับวัสดุเนี่ย Mazda ทำได้ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับสายตาของผู้ซื้อแหละว่า สิ่งที่มันเคยเป็นสิ่งที่ดีในที่สุดในคลาสณปี สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบแปด เนี่ย พอมาเป็นสมัยนี้มันจะยังดีสุดอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ การไฟเลี้ยว นี่อยู่ทางขวามีไฟหน้าออโต้นะ แต่ว่าจะไม่มีสวิตช์ตัดหมอก แล้วมองจากตรงนี้คุณจะเห็นอะไร นี่ Paddle Shift มีมาแล้วอ่ารุ่นเดิมไม่มีตอนนี้เพิ่มมาให้แล้วนะครับผม ส่วนนี้คือหน้าปัดนะฮะ ตอนสมัยเปิดตัวปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เนี่ย เข็มความเร็วจะเป็นอนาล็อก แล้วตรงด้านขวาจะเป็นจอสีนะครับ แต่ตอนนี้สลับกัน คือจอสีอ่ะก็คือเข็มความเร็วตรงกลาง แล้วก็เข็มน้ำมันกับเข็มอุณหภูมิกลายเป็นอนาล็อกแทน แต่ถ้าเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ S ก็จะสลับกันก็คือทางขวาจะเป็นจอสีตรงกลางเป็นอนาล็อกเหมือนเดิม แต่รุ่น สองจุดศูนย์ S สำหรับโฉมนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเขาจะปรับให้มันเหมือนกันทุกรุ่นไหมนะฮะ แต่จำได้ว่าตรงหน้าปัดเนี่ยเขาไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะมากนะครับ เพราะว่า Mazda ก็จะชอบเน้นดีไซน์แบบให้ดูเรียบง่าย ไม่ค่อยรบกวนสายตาและทันสมัย คือทันสมัยแต่ไม่ค่อยเน้นแสงสีว่างั้นเถอะ ส่วนปัดน้ำฝนอ่ามีปัดน้ำฝนออโต้ให้นะครับผม แผงบังแดดมีไฟให้ครับ ระบบ Head Up Display ยังมีให้อยู่นะครับผม เท่าที่เห็นเนี่ยน่าจะยังไม่ตัดออก กระจกไฟฟ้าเป็นแบบ One Touch ทั้ง สี่ บานนะครับผม <laughs> อันนี้เกือบไม่เห็นนะ Wireless Charger มีเพิ่มมาให้ด้วยนะ ก็นี่ก็คือภายในคร่าวๆนะครับ ในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอาจจะมีขาดตกบกพร่องยังไง ผมก็จะพยายามใส่เป็นตัวซับไตเติลข้างล่างไว้ให้นะฮะ ถ้าตรงไหนที่ผมลืมพูด เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้นะครับ ก็ยังไงก็รบกวนสังเกตกันหน่อยแล้วกัน เพราะนี่ Mazda ก็ให้เวลารีวิวแค่ครึ่งชั่วโมง ไม่มีเวลา insert ไม่มีเวลาถ่ายเลยนะฮะ ก็พยายามจะพาดูแหละว่าไอเดียหลักๆของ CX-5 โฉม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เท่าที่ดูผมว่ามันเปลี่ยนไม่เยอะนะครับ แต่มันเป็นการเปลี่ยนเพื่อกลบจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆที่มันเคยมีแต่ก่อน สำคัญคือราคา เพราะราคาเนี่ยจะถูกลงประมาณรุ่นละแสนถึงสองแสนห้าหมื่นบาท ก็ต้องดูกันครับว่ารุ่นไหนจะลดเท่าไหร่ และราคานี้จะทำให้ Mazda ยังสามารถแข่งขันได้อยู่หรือไม่ครับ และนี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงใน Mazda CX-5 โฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ใหม่นะครับผมจะไปรอดไหมในช่วงที่ตลาดรถอยู่ในช่วงที่ฝืดเคืองแบบนี้ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับราคาที่เขาจะนำเสนอเนี่ยมันจะพอดึงดูดให้ลูกค้ากลับมาซื้อแบรนด์ Mazda ได้อีกไหม ผมบอกเลยว่าราคาก็ส่วนหนึ่งฟีเจอร์หรือดีไซน์ก็ส่วนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วผมว่าในใจของคนที่รัก Mazda นะครับ เรื่องดีไซน์เรื่องอุปกรณ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลัก แต่ประเด็นหลักของคนที่รัก Mazda ก็คือ หนึ่ง เป็นคนชอบการขับขี่ สอง ก็คือคนที่เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับแบรนด์ Mazda เนี่ยผมว่าในใจเขาอยากจะได้เรื่องความสบายในการใช้งาน ความสบายใจในการใช้รถที่ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าอะไรจะพังเมื่อไหร่ หรือถ้าเกิดว่าอะไรพังปุ๊บไปเข้าศูนย์จะได้รับบริการที่ดี ลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่ภักดีต่อ Mazda ผมว่าเขาอยากได้ตรงนี้ครับ เขาอยากได้ความสบายในการใช้งานระยะยาว ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ว่า Mazda จะปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นมาในช่วง ห้าถึงเจ็ด ปีหลังได้แค่ไหนนะครับ ผมว่าทุกคนที่ซื้อ Mazda เนี่ยเขาอยากได้ peace of mind peace of mind peace ที่แปลว่าสันติสุขในการใช้งานนะครับ ไม่ใช่ pieces of mind ที่แปลว่าใจกูแตกเป็นเสี่ยงๆนะ ผมว่าถ้าเกิดสมมุติว่าปรับจุดอ่อนตรงนี้ได้ Mazda เนี่ยก็จะยังมีอนาคตในประเทศไทยอยู่นะครับ วันนี้ผม Pan Paitoonpong ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ